โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม CHOKUN Channel อีกเช่นเคย กับแอปพลิเคชันที่ดีที่สุด ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ แล้วผมก็คิดว่าแอปพลิเคชันนี้สามารถเล่นได้ยาวๆนะครับ จนถึงปีหน้าเลยนะครับ กับแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์ ซึ่งผมเคยทำคลิปลงช่องไปหลายรอบแล้วนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าแอปเนี้ยมันดีจริงๆนะครับ ผมเลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ก็จะเป็นรายได้สะสมนะครับ อ่า ทำเงินกับแอปนี้ไปแล้ว ห้าร้อย บาท ซึ่งแอปเนี้ยไม่มีการลงทุนนะครับ ไม่มีหมวดหมู่ในการลงทุนเลยนะครับผม ทำฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ แค่มีมือถือนะครับผม อ่า สำหรับการหลักการทำงานเนี่ยก็ ไม่ได้ยากเย็นเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปขั้นตอนการสมัครหรืออะไรเนี่ย ผมเคยลงไว้แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองไปหาดูได้ ในช่องของผมนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวอีกนะครับผมว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ย มีหลักการทำงานยังไง สามารถทำเงินได้เท่าไหร่ นะครับ <coughs> สำหรับแอปนี้เนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆสมัครอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะต้องไปยืนยันกับ ทางระบบเขาก่อนนะครับผม ผมจะบอกคร่าวๆนะ ก็คือพอโหลดแอปนี้มาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะยังไม่สามารถทำเงินได้นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ภารกิจสำหรับมือใหม่ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเลยนะครับ ให้แอดไลน์ไปหาเขานะครับ แอดไลน์เสร็จก็ให้พิมพ์เลข ไอ ดี ของเพื่อนๆ อ่า เลข ไอ ดี อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับผม ของผมจะเป็น หกเจ็ดหกหนึ่ง นะ ให้แจ้งไป พอแจ้งไปแล้วเนี่ย ทางระบบเขาก็จะ ยืนยันบัญชีให้นะครับ แล้วก็ให้แคปรูป ที่เพื่อนๆเนี่ย แจ้ง ไอ ดี กับทางระบบ แล้วก็เนี่ยครับ มาอัพตรงนี้นะ แล้วก็กด อ่า กรอก ไอ ดี ไลน์ ก่อน แล้วก็กดรับ กดไอยืนยันภารกิจข้างล่างนะครับ ก็เป็นเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการยืนยันบัญชี แล้วก็สามารถมาไล่ทำภารกิจเนี่ยนะครับ ภารกิจเนี่ย <coughs> ก็จะมีหลายหมวดหมู่เลยนะครับ ตามความถนัดของเพื่อนๆเลยนะ ก็สำหรับอันแรกจะเป็นเกี่ยวกับ ไลน์ นะครับ อ่า จะมีเชิญเข้ากลุ่ม ไลน์ โพสต์ลงไทม์ไลน์อะไรต่างๆนานา เรทราคาก็จะอยู่ทางด้านขวามือเนี่ยครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะ ก็จะมีสอนทำอย่างละเอียดเลยว่า แชร์เนื้อหานี้ อ่า ทำตามภารกิจ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หลังจากแชร์เนื้อหาของตัวเองครบ สาม วัน แล้วก็ให้แคปหน้าจอมาลงกรอก ไอ ดี ไลน์ แล้วก็รอให้เขายืนยันครับ เนี่ยครับ มีเรทราคาเยอะแยะเลย ผมว่าเรทราคาค่อนข้างสูงเลยแหละ งานละ สามบาท สี่บาท แต่ว่าเราทำหลายงานไง วันหนึ่งก็สามารถทำเงินได้ ขั้นต่ำก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ บาทเลย อันนี้ของ YouTube อ่า โพสต์เนื้อหาลง YouTube ในส่วนของ Facebook ก็มีนะครับ เนี่ย ในส่วนของ Facebook เนี่ยผมค่อนข้างที่จะแนะนำนะ เพราะว่าทำค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะ แค่โพสต์เนื้อหาลงไทม์ไลน์ แล้วก็ รอครบหนึ่งชั่วโมงก็แคปรูปไปให้เขา แค่นี้เองนะครับ ลงสตอรี่อะไรพวกเนี้ย อ่าหรือว่าจะเป็น TikTok Twitter Instagram ก็มีนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากลองหาเงินออนไลน์ง่ายๆในช่วง วันหยุดอยู่บ้านนะครับ ไม่ต้องลงทุนนะครับ แค่มีมือถือก็ลองสมัครแอปนี้ลองไปทำดูกันได้ ส่วนถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการสมัครอะไรเนี่ย ในช่องของผมผมเคยลงไว้หมดแล้วนะ ก็ลองไปไล่ดูคลิปเก่าๆได้นะครับอ่า ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมี แจก ซองอั่งเปา ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับ เพื่อเป็นการฉลอง สี่ร้อย ซับของผมด้วยนะ ก็ ยังไงก็ช่วยๆกันสมัครแอปนี้นะครับ เพราะว่าเงินที่ผมเอามาแจกเพื่อนๆเนี่ย ส่วนมากจะเอาจากแอปนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ได้มา ห้าร้อย อะไรเนี่ย ส่วนมากก็จะเอามาแจกเป็นอั่งเปาให้เพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแจกเรื่อยๆเนี่ย ก็ช่วยๆกันสมัครคลิปนี้กันด้วยนะ สมัครมากันเยอะๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ